ไอ้พันเพชรเล่นอะไรอันตรายอีกแล้วนะพี่เทพกู ที่ผ่านแล้ว มันแปด มันแปดมันแปด มันแปด เดี๋ยวหูตาแหกกันทีเนี้ย หมับเขาให้หมับเป็นไง อือ ไม่มึงก็กูเสร็จกันไปข้างนึงละ
เสียงตะโพน
เป็นไงเป็นไง
ถ้าของใครไม่ออก ถ้าของใครอันถอดออกยากต้องผ่าครับ ลูกหมูผ่าเลย
อ๋อ
แล้วก็เอาออก
ถ้าเป็นแบบไหนถึงจะต้องผ่าครับคุณหมอครับ
โอ้โห แบบห้วนอะแบบโคตรสึกอะ
แบบประมาณยังไงอย่างเงี้ย
ดูดิดูดินี่โอ้หนักอันนี้ยังเบาครับเมื่อกี้นี่หนักกว่านี้อีก
อันนี้การที่ยังไม่ออก
เมื่อกี้เนียนแบบอันยังไงอะแบบไม่มีอันเกลียวอะแบบล้นแหละ
อ๋อ มันเหี้ยนเหรอครับ
มันเหี้ยนมันห้วนเลย
อ๋อ
ต้องใช้ลูกหมูอะ
การที่ฟันเป็นแบบนี้นี่เกิดจากอะไรครับ
ฮะ
การที่ฟันเป็นแบบนี้เกิดจากอะไรครับ
ใช้นานลืมข้าว
หรือแปรงฟัน
ใช้เพลินไปหน่อย
อ๋อใช้เพลินไปหน่อย
อืม
อย่างนี้มันเกิดจากอะไรครับสาเหตุเกิดจากคนขับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ดูแล
แล้ว ใช่ใช่เลย
ปวดหัวนะ
อืม
ไอเหตุการณ์นี้มันไม่ควรเกิดขึ้นไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ควรที่จะมืออาชีพอะความมืออาชีพ
อืม
ใช้ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย
เหงือกบวมหมดเนี่ย
แต่ถ้ามีแก๊สก็แก๊สตัดสบายเลยเนี่ย
ไฟแก๊สเหรอครับ
ใช่ถ้ามีแก๊ส
อ๋อไอแบบ อัน5 บาท
<laughs> อันนั้นไฟแช็กแล้ว
อ๋อ
เจ้าหาไปถึงไหนวะ
เฮ้ยไปตักดินแล้วว่ะ
ขนาดไหนวะเนี่ย
เยี่ยเบิ้ลติดตีนเลยว่ะ
โอ้ยฮ้อน
ผมว่ารถเขาไม่อ่อนพี่ลุงอะ140มันเป็นไปไม่ได้หรอกผมว่าเพื่อรถเขาวิ่งได้เต็มที่ก็80นั่นแหละ แบบเหยียบๆเลย นี่
ต้องเร่งเลย
คันเร่งไม่ต้องแตะอะไรเงี้ย
อะไรไม่
พี่ใหญ่ มันจะออกไหมเนี่ยวันเนี้ย
ฮะ
มันจะออกไหมเนี่ย
อ๋อ มันอันนี้ไง เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้อันตราย เห็นมาเยอะ เก็บมาเยอะ ใช่ไหมสติม ก็จะเป็นหวัดแล้วเนี่ย ถ่ายอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เพื่อคุณภาพคลิปที่ดี
โอ้โห ซุ่มกักซุ่มเนี่ยเหรอ
ไอ้เหี้ยหายด้วยว่ะ
อันนั้นก็เป็นยังไง ทางนั้นอ่ะ ออก มันจะไปใส่รอดเดี๋ยวนี้ ของง่ายๆเฮ็ดให้มันยาก ออก ออกแล้วออกแล้ว
เออมึงถ่ายภาษาอีสานหรือเปล่า
โอ้ขนาดภาคกลางเขายังไม่อยากจะไม่รู้เรื่องไปพูดอีสานงงเลย งงใหญ่ไปเลยใหญ่เลย เป็นปะ โอ้ยมาลงทุนมาแค่เนี่ย
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
ช่างกล้องคุณภาพครับ
โอ้ ไปถ่ายอยู่นี่กันมือในปีรถแมคโครเลย
ออกยังไงอันเก่าเนี่ยอันเก่า
จะออกแล้ว
ไหนอะเอาออกให้ดูกันดี
โอ
ไม่เชื่อแนวว่าออกอะ
้ นี่
ห้ามหลอก FC นะครับเนี่ย
ไม่หลอก
ออกจริงเปล่าเนี่ยให้เขาดูเนี่ย
ยังไม่ตายหรอกยังไม่ได้
หมับเขาให้แล้วค้อนรอหัวผมซะ
มันเจอลูกหมูขนาดนี้ ลูกหมูแทะออกหมด
มันจะไปอยู่รอดเลย
ลูกหมูแทะออกหมดเนี่ยแทะกินหมดเลย ลูกหมูรุ่นนี้กินเหล็ก ลูกหมูรุ่นนี้ไม่กินอาหารกินเหล็กแทน
นี่เป็นไงครับ นี่เป็นไง
นี่เห็นไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อน
ยัง ไม่ได้กินดอกของแค่เนี้ยโธ่นี่ ร้อนที่ไหน
ลูกหมูรุ่นนี้ไม่กินอาหารกินเหล็ก
ไหนยังไม่ออกเลยเนี่ย ออกแค่ไหนเนี่ยไม่ออกเลยเนี่ย
อ้าว
น็อตบังคาอยู่เนี่ย
เอาตัวเมียออกก่อน กี่โมงแล้ววะเนี่ย
2 โมงกว่า
โอ้ ร้อนโอ้โหเหงื่อนวด นี่ตอนไหนห้วย เอาครับ โอ้โหเก็บตายสายไฟ เสียมสับสายไฟ
เอาเสียมสับสายไฟสักทีให้ดิ้นขาเสียม
เออ โอ้ ตายตาย หลังจากไปดึงรถมาเมื่อวานนี้ วันนี้มาอันนี้ก็เรา เปลี่ยนเฉียวอีกแล้ว เฮ้ย มาซุ่มคักซุ่มเนี่ยแท้ โอ้ ลงทุ่มทุนสั่งกันขนาดนี้ โอ้ยว่าจะต่อของหัน โอ้ พอออก โอ้มันไม่ขาดเนี่ย ไม่ขาดเอาหมด ใบมันห้วนเว้ย ใบลูกหมูมันห้วน ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
วันนี้ให้ดูกันยาวๆไปเลยครับวันนี้ให้ชมคลิปกันยาวๆไปเลย
ยาวไปยังไหน ถ้ามีแก๊สตัดขาดไหมครับแบบนี้
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับและผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ
โอ้โห
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
โอ้เพิ่งจะมาฝากนี่นะ
เอาเผื่อคนที่กำลังดูอยู่ไง
โอ้ดูมาจนจะจบแล้ว
ยังน็อตตัวสุดท้ายเผื่อเขาไงเผื่อเขาว่าตั้งตาตั้งใจชมไง
อ๋อรอน็อตตัวสุดท้ายเนี่ย
ใช่ไง
โอ้โหรอลุ้น
ก็คือพี่ก็ตัดจากตรงท้ายไปใส่ตรงหัวไง
กู แขนจะหมดแรงแล้วเนี่ยลุ้น
พี่ก็ตัดจากตรงท้ายมาใส่ตรงหัวก่อนแล้วก็ค่อยมาดำเนินเลือกใหม่อีกทีหนึ่ง เฮ้ย
ใส่แห้งเดียวขี้มูกไหลเลย
เป็นโควิดวะเนี่ยขี้มูกไหลเนี่ย
ใช่ จะบิดบ้างไม่บิดบ้าง
รู้
คุยกับใคร
คุยกับคนดูอยู่ไง
อ๋อ
แกจะดูกันทำไม
ดูที่เลย พูดอย่างกับไลฟ์สดอย่างนั้นเนี่ย
<laughs> อย่าเน้นเขี้ยวเน้นฟันตามนะครับ อย่าเน้นเขี้ยวเน้นฟันตามนะรู้น้ำมันเขี้ยวอยู่
มันต้องกัดแขวใส่อยังเดียว เดี๋ยวเขาจะระบายดี ออกนะครับเนี่ยไม่ต้องใช้แก๊สก็ออกแต่มันก็จะเหนื่อยหน่อย ถ้าแก๊สก็จะตัดพรวดพลาดเลย อันนี้เราใช้ลูกงูแทะ แทะทีละนิดทีละหน่อย
คุยใคร
ฮะ
คุยใคร
เอา คุยคนกับน็อตนี่แหละ
อ๋อ ต้อง
บอกน็อตรอบหน้าจะออกยากไร ออกง่ายๆหน่อย ไปจบเฮ้ยยังหมด
ยังไม่ได้เอาเหงือกออกให้เขาดูเลยเนี่ยไม่เอาฟันออกให้เขาดูเลย ออกง่ายจริงหรือเปล่า
นี่ออกแล้วเนี่ย นี่
แค่นี้เหรอง่ายๆดิ
เห็นป่ะเนี่ย
ฮะโอ้โห
มันยังไม่ตอนแรกนั่นแหละ
เป็นไง
เห็นไหมเฮ้ย
โอเคครับสวัสดีครับทุกคน
ว่าเสียแรง
บ๊ายบายเจอกันแค่นี้นะตัดคลิปแล้วบ๊ายบายหน่อย
รอบหน้า
รอบหน้าทำไม
เจอกันใหม่
โอเค
บ๊ายบาย